สวัสดีครับ อยู่กับ ออฟฟี่ไข่หวานครับ
หวานเย็นไข่หวานครับ
หวานเย็นไข่หวานเลยครับ
เย็น
วันนี้เราจะไปไหนครับ คุณออฟ
อ๋อวันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกันนะครับ
ไหนดูไอ้แว่นตาหน่อยครับ เป็นไงฮะ
อ๋อนี่ครับแว่นตาครับ
เอาแล้วสับลงมันไม่ทับแว่นดำเหรอครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ขี่ทางใกล้ๆครับเดินทางไกลแล้วก็
อืม
ครับอย่างนี้ครับ
โอ้โห ดูอลังการงานสร้างมากเลย แน่นอนจริงๆ ตอนนี้เราอยู่กับ XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ เต็มสเกล เต็ม เต็ม limit นี่นะครับ มีสปอตไลท์นะครับ นี่ครับ ไฟ daylight มีโม่งด้วยครับ อืม สุดจัดจริงๆ
พิเศษ
อันนี้ XSR เอราวันขับนะครับ MongRider เก้าสิบเก้า ฝั่งนี้อะไรครับ
ออโต้ครับ
อันนี้อะไรครับ Max Max นะครับ
เอ่อยามาฮ่าแม็ก
อ๋อ Yamaha Max Series นะครับ Community นะครับ สองพันยี่สิบสาม โอ้ยสุดยอดจริงๆ
อันนี้ ได้เพราะไป meeting มาครับถึงจะได้โลโก้
อืม รถสวยนะครับ เดินท่อเป็นไงบ้างครับ ดูเดินท่อนี่ full system เลยนะครับ ตั้งแต่คอท่อมาทำจากร้านไหนครับ
อ๋อร้านใหม่ซาฟารีครับ
อ๋อ ใหม่ซาฟาร
ช่างดังช่างดังของหทัยราษฎร์
ี อืม
คิวยาวครับนี่จองคิวข้ามเดือนเลยนะครับ
อันนี้ปลายท่อของอะไรครับ
ปลายท่อของเอสพันครับ
เอส พัน บี เอ็ม ดับเบิลยู แหมเร้าใจจริงๆ
อ๋อ พุ่ง เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะ
อ่าลองดูครับ ลองดู โอ้ยไพเราะเพราะพริ้ง เสียงมาเป็นลูกเลย อย่างกับไทอัมเลยเสียงอะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ อ่า พี่หนุ่มรออยู่ที่อเมซอนกินกาแฟจนดีดแล้วนะครับ รอตั้งแต่ตีห้านะครับ วันนี้เรา late นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราพร้อมยังครับ ออฟฟี่หวานเย็นโอดู เปิดเปิดไฟสปอตไลท์โชว์หนะครับ เปิดไฟโชว์หน่อยครับ ไฟด้านล่างครับ เปิดไฟโชว์หน่อยครับ ไฟไม่เห็นติดเลยครับ ครับ ไม่เห็นมีไฟอะไรติดเลยครับ อ๋อ โอ้ เล่นปีนเอาปีนเอา
โซนในห้องแอร์ไม่เป็นห่วงหรอกโหดูมันเขย่าอ่ะ
เขย่าลูกกรงไง ไป เขย่า ออฟฟี่นำเลย
พี่พี่นำเลยดีกว่า
ออฟฟี่นำแรงเลยอ่ะปานปานปาน
ไม่ ถ้าพี่นำอ่ะ รถเขาหลบดีแต่ว่ามันคันมันใหญ่ไฟมาเยอะเขาหลบ
นี่
ขึ้นทาง ติดท้ายครับ ไม่ได้ครับ
ชาร์จแบตเปล่า ไม่ชาร์จนะ ออฟฟี่รถแรง รถแรงประจำแก๊ง ออฟฟี่
แยงตาเลย
ออฟฟี่หวานเย็น รถแรงประจำแก๊ง ไป อ่า ตั้งไม่ได้ขึ้น รอทีมงานรออยู่ ออฟฟี่ออฟฟี่พาจะกลับกรุงเทพอย่างเดียวเลยบอกเฮ้ย มันสุดแล้วออฟฟี่พาไปไหน
ไอ้วันนั้นวันนั้นรถมันจอดเต็มเลยพี่
เฮ้
มองหา เฮ้ยยังไม่ถึง
เฮ้ยยังไม่ถึง พี่น้อยบอกว่าพี่น้อยบอกว่ามันสุดแล้วเนี่ยจะมาทำอะไรกัน
ที่ถึงว่าเฮ้ยมันลงมันลงแล้วนี่หว่ามีต่ออยู่วะเนี่ย
จะลงแล้วใช่ไหม
อืมมันหมดแล้ว
ผมยังมองว่ามันมีต่ออยู่นะพี่
อ๋อเหรอ
อืมเพราะว่าไอ้เขียวๆเนี่ยกระบะจอดเต็มหมดเลย
อ๋อแต่ว่าวันนี้น้อยหน่อยใช่ไหม
อืม เดี๋ยวก็มายังไม่ถึงเวลา
ว่า
ตอนนี้เราได้เวลาที่จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับอยู่กับ MongRider เก้าเก้า พี่เอาพร้อมยังพี่หนุ่มพร้อมยัง ขอเสียงคอนเสิร์ตมือขวาหน่อยนี่ ทำอย่างกับคอนเสิร์ตอัมพลลำพูนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตท เติมน้ำมัน นี่ครับ ทีมงานพร้อมแล้ว โอ้สปอตไลท์เป็นไงล่ะ สุดจริง แน่นอนแน่นอน ไป